สวัสดีครับ คลิปวิดีโอนี้ เป็นคลิปวิดีโอสรุป รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พ.ศ. 2560 ซึ่งเนื้อหาในคลิปนี้นะครับ พี่หนึ่งได้ สรุป เรียบเรียง เนื้อหา ตอนไปอ่านสอบพนักงานราชการนะครับผม ตอนนี้พี่หนึ่ง ได้ทำเป็น วิดีโอสรุป เพื่อ ให้น้องๆที่สนใจ จะนำไป อ่าน ศึกษาเพิ่มเติม ก็ได้นะครับ แล้ว ในเนื้อหาเนี่ย ก็มีในข้อสอบ พนักงานราชการ หลายที่ที่พี่หนึ่งเคยสอบผ่านมานะครับ แต่ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหา ช่วย กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่หนึ่งด้วยนะครับ เรามาเข้าสู่เนื้อหากันเลยนะครับผม กฎหมายรัฐธรรมนูญฉบับนี้นะครับ ได้ตราไว้เมื่อวันที่ 6 เมษายน พ.ศ. 2560 นะครับ มีทั้งหมด 16 หมวด นะครับผม 279 มาตรา และอีกหนึ่งบทเฉพาะกาลนะครับ ต่อไปว่าด้วยเรื่อง คณะองคมนตรีนะครับผม องคมนตรีนี้จะมี ทั้งหมด 19 คนนะครับ ซึ่งประกอบด้วย ประธานองคมนตรี 1 คน และองคมนตรีอื่นอีก 18 คนนะครับ ต่อไปนะครับที่มา ของประธานองคมนตรีนะครับ ก็ มาจากประธานรัฐสภาเป็นผู้ลงนาม รับสนองพระบรมราชโองการแต่งตั้งนะครับ ต่อไปครับที่มาขององคมนตรีอื่นนะครับ อีก 18 คนนี้ก็ มาจากประธานองคมนตรี ลงนามรับสนองพระบรมราชโองการแต่งตั้งนะครับ ต่อไปครับผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์นะครับ ให้ประธานรัฐสภาเป็นผู้ลงนาม รับสนองพระบรมราชโองการนะครับ ต่อไปนะครับข้อนี้ ออกบ่อยเหมือนกัน ออกบ่อยมาก รัฐต้องดำเนินการให้เด็กทุกคนนะครับ ให้เด็กทุกคน ได้รับการศึกษา เป็นเวลา12ปี ย้ำอีกทีหนึ่งนะครับเป็นเวลา12ปีนะครับตั้งแต่ก่อนวัยเรียนจนจบการศึกษาภาคบังคับนะครับ ภาคบังคับอย่างมีคุณภาพโดยไม่เก็บค่าใช้จ่าย ในข้อนี้จะขอขยายความอีกนิดหนึ่งนะครับ ก่อนวัยเรียนก็หมายความว่าตั้งแต่ ชั้นอนุบาล1 2 3นะครับไปจนถึง ภาคบังคับภาคบังคับก็จะเริ่มตั้งแต่ชั้นป.1 ถึงม.3 นะครับผม ซึ่งใน เด็กในช่วงนี้จะไม่มีการเก็บค่าใช้จ่ายในการจัดการศึกษานะครับรัฐก็จะมี การ จ่ายเงินอุดหนุน ผ่านไปยัง เขตพื้นที่แล้วก็ส่งต่อไปยัง สถานศึกษานะครับเพื่อ เป็นค่าใช้จ่ายในเรื่อง พวกค่าเครื่องแบบนักเรียนนะครับ ค่าอุปกรณ์การเรียนเงินอุดหนุน รายหัวแล้วก็พวกปัจจัยพื้นฐานเด็กยากจนนะครับก็จะอยู่ในข้อนี้นะครับพวก เกี่ยวกับ เงินอุดหนุนการจัดการศึกษานะครับแล้วก็เคยมีอยู่ในรัฐบาล สมัยหนึ่งที่เขา ใช้คำว่าโครงการเรียนฟรี15ปีด้วยนะครับ ซึ่งในข้อนี้ก็ จะเกี่ยวกับโครงการ เรียนฟรี15ปีแต่ตอนนี้ชื่อโครงการได้เปลี่ยนไปแล้วนะครับ ข้อต่อไปนะครับ รัฐสภานะครับรัฐสภานี้ประกอบด้วย สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร หรือที่เราคุ้นเคยกันคือสสนะครับสสนี้จะมีจำนวน500คนนะครับ ซึ่งที่มาของสสนี้ก็มาจาก การเลือกตั้งแบบ แบ่งเขตพื้นที่นะครับจำนวน350คน นะครับ และ มาจากแบบบัญชีรายชื่อพรรคการเมืองจำนวน150คนนะครับ ต่อมานะครับ สมาชิกวุฒิสภานะครับ หรือที่เรา เรียกว่าสวนะครับสวไม่ใช่สูงวัยครับสวนี่คือสมาชิกวุฒิสภานะครับ มีจำนวนทั้งสิ้น250คนนะครับซึ่งมาจากการสรรหาและแต่งตั้ง โดยคณะรัฐบาลคสช.นะครับในสมัยนั้น นะครับผม หน้าต่อไปเลยครับ ประธานสภาผู้แทนราษฎรเป็นประธานรัฐสภานะครับ ประธานวุฒิสภานี้เป็นรองประธานรัฐสภานะครับผม ที่มาของนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีอื่นนะครับผม นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีอื่นอีกไม่เกิน35คนนี้ แต่งตั้งโดยพระมหากษัตริย์ ลงนามแต่งตั้งนะครับ ต่อมาครับว่าด้วยเรื่องขององค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญนะครับ ในรัฐธรรมนูญฉบับปีพ.ศ. 2560 นี้ ก็จะมี องค์กรอิสระดังต่อไปนี้นะครับผม เริ่มแรกก็คือ คณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับหรือที่เราเรียกกันว่ากกต.นะครับ จะมีทั้งหมด7คนนะครับคณะกรรมการชุดนี้มีทั้งหมด7คน มีวาระการดำรงตำแหน่ง วาระคราวละ4คราวละ7ปีนะครับไม่ใช่4ปี7ปีนะครับผม7คน7ปีนะครับ ต่อมานะครับผู้ตรวจการแผ่นดินนะครับ มี องค์คณะทั้งหมด3คนนะครับมีวาระการดำรงตำแหน่งใน คณะนี้ทั้งหมด7ปีนะครับ ต่อมานะครับคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ หรือที่เราเรียกกันว่าปปช.นะครับชื่อย่อปปช.มีคณะกรรมการทั้งหมด9คนนะครับ9คนมีวาระทั้งหมด7ปีนะครับ ต่อไปนะครับคณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดิน หรือชื่อย่อว่าคตง.นะครับ มีทั้งหมด7คนนะครับ ดำรงตำแหน่งวาระ ในการดำรงตำแหน่งนี้7ปีนะครับ สุดท้ายนะครับสุดท้ายก็จะเป็น คณะกรรมการที่เพิ่งตั้งมาใหม่สดๆร้อนๆนะครับก็คือคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ หรือชื่อย่อว่ากสม.นะครับ มีทั้งหมด7คน มีวาระการดำรงตำแหน่ง7ปีนะครับผม ต่อไปสุดท้ายครับผมสุดท้ายนี้ ผู้รับสนองพระบรมราชโองการในรัฐธรรมนูญฉบับนี้ก็คือ พลเอก ประยุทธ์จันทร์โอชานะครับนายกรัฐมนตรี ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ สรุป รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพ.ศ. 2560 ในครั้งนี้ ซึ่งเนื้อหาที่ พี่หนึ่งนำมาสรุป มาทำคลิปนี้ก็คือ เอาแต่เนื้อเนื้อมา ทั้งนั้นครับ เพราะในเนื้อหานี้ จะมีออกข้อสอบเป็นส่วนใหญ่นะครับ ครับผม ยังไงก็ ฝากติดตาม คลิปวิดีโอต่อๆไปนะครับเดี๋ยวพี่หนึ่งจะทำสรุป กฎหมาย อื่นๆออกมาอีกนะครับผมแล้วก็ สามารถดาวน์โหลดที่เป็นเอกสารไฟล์ PDF ได้ใต้คลิปนะครับ ขอบคุณครับ